สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับทางช่องแคทมิวโฟโต้คลับนะครับผม คลิปนี้นะครับจะพาพี่น้องนะครับ มาเบิงนะครับ อาชีพ ขายของตลาดนัดนะครับ นั่นก็คือการขายลูกชิ้นนะครับ ที่สามารถเริ่มต้นง่าย ๆนะครับ ก็เลยอยากแนะนำนะครับ ให้พี่น้อง นะครับ ที่สนใจนะครับ แต่กำลังมองหาอาชีพนะครับ จะได้รู้นะครับว่าการเริ่มต้นนะครับต้องมีอุปกรณ์อีหยังแน่นะครับ ที่จำเป็นนะครับผม ลักษณะการขายนะครับก็จะเป็นลูกชิ้นหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ คือใส่เป็นหม้อซึ่งนะครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นที่ต้องมีนะครับ นั่นก็คือนะครับขาตั้งหัวแก๊สแบบนี้นะครับ แก๊สแบบหัวฟูแรงดันสูงนะครับ หรือว่าเขาจะเอื้นว่าหัวแก๊สแบบหัวแม่ค้านะครับผม นี่นะครับ ขาตั้งรวมหัวนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ700 บาทนะครับ รวมสายรวมว่าวนะครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งว่าว ลักษณะว่าวจะแตกต่างจากหัวแก๊ส พวกหัวอินฟราเรดนะครับ จะเป็น สังเกตก็คือมันจะมีนุ่นๆขึ้นแบบนี้นะครับ ผมเวลาซื้อนะครับ แต่ละรุ่นก็จะมี ลักษณะหลายแบบนะครับ รวมทั้งหมดนี่นะครับ อยู่ที่ประมาณ900 บาทนะครับ ผมบ่รวมหม้อนะครับ ส่วนหม้อก็อยู่ที่750 บาทนะครับ เป็นหม้อซึ่งนะครับ นี่นะครับ ส่วนในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำการเลือกซื้อลูกชิ้นนะครับ คลิปนี้แนะนำอุปกรณ์ในการหนึ่งก่อนนะครับผม นี่นะครับพี่น้อง พื้นที่การขายนะครับ นี่นะครับ ลักษณะนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็จะมีโต๊ะนะครับผม โต๊ะแบบนี้นะครับ โต๊ะเหล็ก แบบนี้ก็ราคาประมาณ400กว่าบาทนะครับ โต๊ะเหล็กแบบพับนะครับสำหรับเริ่มต้นใหม่นะครับ แล้วก็จะเป็นโฮมนะครับผม โฮมแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้จะราคาบ่สูงนะครับ ถ้าแบบเป็นเหล็กนะจะราคาประมาณ1,000กว่าบาทนะครับ แบบนี้จะราคาประมาณ400กว่าบาทนะครับ ฐานตั้งแบบเหล็กนี่จะ290 บาทนะครับ ก็จะมีถังน้ำแข็งนะครับ ที่จำเป็นเอาไว้ใส่ลูกชิ้น แต่ว่าถ้าเราเริ่มต้นนะครับบ่ทันอยากซื้อก็เป็นกระติกแบบนี้ก็ได้นะครับ กะละมังน้อยใส่ผักที่คีบนะครับ น้ำจิ้มถ้าจะสะดวกจะเป็นกระปุกแบบนี้เลยนะครับกระปุกบีบ นะครับผมก็จะมีซอสมะเขือเทศพร้อมนะครับเพราะว่าการขายแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มลูกชิ้นนะครับแล้วก็มีซอสมะเขือเทศนะครับ กลิ่นคล้ายๆการเวฟนะครับ คล้ายๆเฮาเวฟโดยไมโครเวฟ แล้วก็ถุงนะครับ6x14นะครับ อันนี้เอาไว้เวลาลูกค้าเลือกลูกชิ้นเขาก็ให้ลูกค้าเอาใส่นี่นะครับผม อันนี้เป็นถุงที่เขาใส่ลูกชิ้น นี่นะครับ แล้วก็เงินทอน อุปกรณ์บ่หลายนะครับ แต่ว่าเป็นอาชีพที่ ทำกำไรได้หลายนะครับผมกำไรเกินครึ่งแน่นอนนะครับการขายลูกชิ้นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการทอด การปิ้งนะครับมื้อนี้มาแนะนำเป็นการนึ่งนะครับผมซึ่งอุปกรณ์หน่อยสิ้นนะครับ แล้วก็การขายก็ง่ายนะครับผม ก็ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ